Hollywood Game Night Thailand
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับมาต่อเนื่องการปาร์ตี้ของเรา Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า หลังจบ Premium Blockbuster ครับผมอะไรคุณคุณแจ็ค
เตนิวเข้าไปจูจีกันที่ไหนฮะ
เขาไปเข้าห้องน้ำเขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเขามา
ไม่แล้วไปเข้าห้องน้ำไปคนเดียวไม่ได้ทำไมต้องไปสองคนด้วย
เออต้องเป็นคู่อ่ะผมงงว่ะ
ทันโทษมันแบบ feel feel ปาร์ตี้มันก็ต้องมีคนหนีหายกันไปไง
เอ
อ๋อ
อมันก็จะเป็นแบบนั้น
เคยทำ
ไอ้บ้าเหรอ
เออ
เฮ้ย เราไปบ้างไหม
เอ๊ะ
คะแนนตอนนี้ทีมของคุณชาชานำอยู่ สิบแปดต่อหกเท่านั้นเองไม่เป็นไร
โอ้นำ นำเยอะเลยอ่ะ
ตีเสมอขึ้นมาได้
อ่า
แต่เรื่องสำคัญที่พี่อยากจะถามซึ่งไม่มีใครในประเทศไทยรู้เลย
ตาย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 
คือมันคือของขวัญที่คุณมอบให้กับคุณพ่อคุณไปถึงเกาหลีเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไม่มีใครรู้เลย
เห็นแล้วเห็นในไอจีเต็มเลย
เอา อย่าว่าแต่ไอจีเลยรายการนี้พ่อเคยพูดเรื่องนี้แล้ว
มึงคะ
แต่ว่าก็ต้องถามเพราะว่าฟังในมุมพ่อมาแล้วไม่ได้ฟังในมุมลูกไง
อันนี้นะ โอเค
คุณลูกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เขาบอกว่าเขาอยากมีโปรเจกต์เพราะว่าคนน่ะไอ้แจ็คก็แหละมันเริ่มที่เลยนี่แหละ
ไอ้แจ็ค
ชอบไปอำเขาคอเหี่ยวคอเหี่ยวผูกผ้าพันคอมาหรือเปล่าทำไมมีอะไรทบๆหลายชั้น
อ่า
เขาก็ไม่ self ไง
อ่าเขาไม่เซล
เขาก็ไม่ self เขาก็เลยแบบเออป๋าไม่ได้แล้วนะป๋าต้องทำแล้วนะ
อ่าแล้วแล้วแล้วพอไปทำป้า happy
ก็ตอนนี้เขา happy เขาบอกว่าเขาเขาแบบเขารู้สึกว่าเขาดูหนุ่มขึ้น
อ่า
เห็นเขาบอกว่าหลังจากกลับมาจากเกาหลีนี่ตอนนี้มีขนขึ้นหน้าอกด้วยดี
ใช่เพราะมันดึงเยอะไง ดึงเยอะไงไอ้ไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างมันก็เลยเถิดขึ้นมาข้างบน
มาแล้วมาแล้วเตนิวมาแล้ว
ก็เลยแบบว่า ถึงว่าไอเตมาแล้วเตแล้วนิวไม่มานิวอะ นิวอะ
นิวก็มาแล้วนิวก็มาแล้ว
เฮ้ยทำไม ไปไหนมาแต่
ไปเป็นคู่เลยอะไปเป็นคู่เลยอะ
จะปิดเบรกแล้ว
เขาเริ่มแล้วเหรอ
เล่นเกมจนจะปิดเบรกแล้ว
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ปาร์ตี้กันอยู่หายไปไหนมาสองคน
ดูนู่น
อ๋อนี่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เอาโทษครับเดี๋ยวเอาใหม่นะ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
เฮ้ย
กลับมาอยู่กับ Hollywood Game Night อีกครั้งนึงนะครับ
เราเข้าเกมกันไหม
ได้เลยค่ะ
เออโอเคนี่ของขวัญเต็มไปหมดเลยที่หลังบ้านของผมครับนี่คือซุปตาคว้ากล่อง วันนี้จะทำโทษทีละเป็นคู่คู่
อุ้ยเป็นคู่
เป็นของกินที่กินคู่กัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครที่จับกล่องผิดมาปุ๊บจะโดนลงโทษเป็นคู่คู่จะจบเร็วขึ้นพร้อมไหมฮะนี่เล่นเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลยครับเดี๋ยววนๆไปดนตรีหยุดเมื่อไหร่คุณคว้ากล่องแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคู่ไหนที่ผิดนะครับแล้วเราก็มาเปิดดูแล้วก็ทานสิ่งที่อยู่ข้างในถ้าพร้อมแล้วเริ่มดนตรีมา
เตตะวัน
ลูดูให้ดีครับรอบที่หนึ่ง ซุปตาทั้งแปดคนนี้มีหกคนเป็นคนกรุงเทพอย่าเพิ่งคว้าอย่าเพิ่งคว้าไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดนตรียังไม่หยุดไปเรื่อยๆก่อนครับ
ไปเตตะวัน
เล็งให้ดี
เตตะวัน ฟ้าอยู่
หมดแล้ว โอเค อ่ะสองคนที่ผิดนะครับก็คืออิงฟ้ากับชาลอน
เอาพี่แพรไม่ได้ไปไหนกันล่ะ
อ่ะมาเปิดตรงกลางเลยเปิดตรงกลางเลย เปิดตรงกลางเลยดูที่ว่ามีอะไรบ้าง
พร้อมพร้อม
กินอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโอเคอยู่
อะไรอะไรอะไรเออมะม่วง
มะม่ว ง
มะม่วงอ้าวอ้าวของคุณอะไร
น้ำปลาหวาน
เออเกลือพริก อะไร
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
กินอะไรอ่ะ
กินเลยกินเลยข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยของเบาๆออกไปเหลือแต่ของแน่นอน
ใช่
เฮ้ยนั่นน่ะดิ
กินเลยครับ
มะม่วงก่อนเลย
อ่า เปรี้ยวไหม
มะม่วงมัน
น้ำมันอ่ะ
มันมันแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดนึง
ข้าวเหนียวตามด้วยครับข้าวเหนียวตามด้วยฮะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วยครับข้าวเหนียวด้วยครับข้าวเหนียวนะครับเออ
เหนียวมะม่วงอ่ะ
เหมือนกินกับหมูปิ้งเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
คนดูทั้งบ้านตลกไหมคะ
เออ เอาละเหลืออยู่เซตนี้
จ้า
นะครับคุณลองนึกไว้กันว่าว่ามันมีอาหารอะไรที่มันกินคู่กันอ่ะพร้อมดนตรีมาไป รอบที่สองนี้ซุปตาทั้งหกคนนี้มีสี่คนที่มีเลือดกรุ๊ปบี
เฮ้ยเฮ้ย
ใครจะรู้บ้าง
จับไม่จับ
ยังยัง
ต้องรอดนตรี
เอาวางไว้ดนตรีไม่หมดไป
เดินไปเดินไป เดินไป
ทานโทษไม่ต้องไล่
อันนี้ของก้าวใช่ป่ะ
ได้เลย
เอออันนี้ของก้าวนะไอ้สองคนนี้จริงจังมากเลย
จริงจังไม่อะไรสองคนอยู่ทีม
เราทีมเดียวกันสู้ทำไม
แยกกัน
แล้วอยู่ด้วยกันอ่ะสองคนนะครับที่ไม่ได้มีเลือดกรุ๊ปบีนะครับคือแพนเค้กกับเต๋อฉันทวิทย์
จำกูจำได้ว่าเบลกินเลือดกรุ๊ปบี
เราเปิดมาดูของคุณมีอะไร
ก้าวเป็นไร ก้าวกินอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยของก้าวเป็นกล้วยแล้วของคุณเป็นไร
ของผมนะครับเป็น
เนย
เฮ้ยอยู่ข้างใน
กระดาษธรรมดา
กล้วยฝอย กล้วยฝอย
ฝอย
อ๋อเหรอ
กุ้งฝอยกล้วยฝอยไม่มีเฮ้ยอะไรอะ
อะไร
ไอ้นี่จะเล่นอะไรก็เล่นด้วยหมดอะ
อะไรอะแกมาดิ
กล้วยเสื้อ
กล้วย
เสือก
ล้วยบวช
ขาวแบบนี้เอาไว้บวช
กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชี
จะกินยังไง
อะไรนะ
ถุงน่อง
อันนี้ถุงน่องเอาไว้ก่อนหัวตายละ ตายละ
บวชชีวันนี้ไม่เห็นจะโดนอะไรยากเลยก็แค่ใส่ชุดแล้วก็กินปะ
ใช่
พี่ก้าวบวชไปพี่ก้าวบวช
ไม่เป็นไรเขาเออเดี๋ยวผมบวช
เอา
เอา
พี่ก้าวเพิ่งผ่าเข่ามาต้องไปทำบุญทำอะไรหน่อย
แต่ถ้าใส่อะแต่ถ้าใส่อะดนตรีดนตรีวงไฟต้องขึ้นเลยนะ
ใครมันจะไปทำ
ผมผมร้องไม่ได้ผมไม่เคยฟัง
เอามาหนึ่งสองไป
แล้วนะคนหนึ่งมีชีวิต ไปขึ้นเอา
อะไรทำอะไรนี่ทำอะไรทำอะไร
ใส่แว่นใส่แว่น เขามาให้ไม่ครบ
อย่าเป็นเลยพระเอกอะก้าว
ส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบเนี้ยมันก็เริ่มจากการเป็นพระเอก ดูดูอนาคตไว้
อ่ะเตะเอ้ยไม่ใช่นิวนิว
นิว
ตามแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคนเดียวคนเดียว คนเดียว
คนเดียวพี่ก็บวชแล้ว
ป้อนกันดีกว่าป้อนกันดีกว่า
อ่ะคุณป้อนกัน
เออ
พี่ต้องการให้คุณกินกล้วยอ่ะป้อนกล้วยกันแล้วจบเกม
บวชชีครับ
ก็บวชไปแล้ว
ไม่เขาเขาขี้เกียจ
เขาบวชเขาสึกแล้วเต เออเขาสึกแล้ว
โอเคจบเกม
เบาอ่ะ
อ่ะชอบใช่ไหมเอ้าดนตรีมาไปต่อ
เฮ้ยความหวังของหมู่บ้าน
รอบที่สามนี้ซุปตาทั้งสี่คนนี้มีสองคนที่เข้าวงการบันเทิงตอนอายุสิบแปดปีไปต่อดนตรีอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งเอาวางไว้ก่อน วน
เข้านานแล้ว
แม่แม่
พี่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 
เลือกไปเถอะ
พี่พี่
เฮ้ย เออเอาแล้วมั่นใจด้วยมั่นใจด้วย
ไม่
มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลย
เนี่ยจับอะไรก็พังเจ๊งไปหมดไอ้เตง
มั่วเลย
อ่ะ
มั่วเลย
สองคนนะครับที่ต้องเจอของกินด้วยกันนะครับคนที่มีกล่องของใหม่ดาวิกาและนนกุลครับผม ไหนนี่อันนี้กันนี่
อันนี้ไม่ใช่เขาไม่ได้เข้าวงการตอนสิบแปด
ไม่ได้เข้าตอนสิบแปดเพราะฉะนั้นคุณยังอยู่กับเขาคุณคือความหวังของทีมแจ็ค
เอา
อ่า
แจ็ครอดเข้ามาได้ไง
อ่ะถอยมานี่ถอยมานี่สองคนนี้มานี่ฮะมาดูกันครับว่าสองอย่างที่ต้องกินด้วยกันคือ
นนกุลก่อน อะไรอ่ะ กะปิงั้นต้องเปิดไหม
เปิดมาเลยครับอย่าบอกนะว่าเป็น
ไอ้ข้าวสวย
อ๋อข้าวคลุกกะปิ
เฮ้ย แล้วยังไม่ได้คลุกมาให้ด้วย
เขาทำให้เชฟเขาทำ
นี่ใช่เชฟเขาเชฟเขาทำเป็น
ให้เชฟเขาทำ
master ไป master
ให้เชฟเขาทำเอาปีมากะปิมา
ใครเป็นเชฟอ่ะ
อะไรนะ
ใครเป็นเชฟ
เขาไง
นี่พ่อเขาเนี่ย
ใส่นิดเดียวอร่อยไหม
อะไรนะอะไรนะ
พ่อเขาเปิดร้าน
ไม่ต้อง
นะแม่แม่ใส่อันนี้ลงไปเลย
ใส่นิดเดียวอร่อยไหม
เออแม่มันจะอร่อยหรอ
ใส่นิดเดียวก็อร่อยแล้ว
โอ้โหกลิ่นแม่มาแรงมากเลยอะ
กลิ่นทะลุมากครับ
ใส่นิดเดียวก็อร่อยแล้วมั้ง
เวลาคุณไปกินข้าวคลุกกะปิตามร้านน่ะคุณสังเกตไหมเม็ดข้าวอ่ะข้าวคลุกกะปิที่ดีมันต้องเป็นสีม่วง
มันต้องเคลือบทั้งอนูเม็ด
มันอะไรนะ
ต้องเคลือบทั้งอนูเม็ด
แหมพูดเก่งขึ้นมาชี
เออ
อนูเม็ด
มันไม่ต้องเคลือบหมดละมั้ง
อ่ะโอเค
โอเค
เข้ารอบด้วย
ตัวแทนแล้ว
เหม็นมากเหม็นมากเหม็นมาก
มันนั่งอย่างนี้มันเด่นน่ะมันแย่งสายตา มันแย่งสายตาแย่งสายตา
แล้วเพิ่งปาดข้างขา อ่ะโอเคเรียบร้อย คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายเหลือกันอยู่สองคนครับ
เอาแม่ตัว
คนไหนแพ้คนนั้นต้องกินสิ่งที่อยู่ในกล่อง
เหรอครับ
โอ้โหเหมือนเหมือนเที่ยวอยู่บางแสนยังไงไม่รู้นี่เราทำรายการอยู่ท่าเรือหรืออะไร
จริงเหรอครับ เกมนี้ยากไหม
โอ้โห เต็มเต็มเลย
เข้าใจคำถามยาก ขึ้นตาเลย
พร้อมนะดนตรีมาไป ซุปตาสองคนนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่เลี้ยงสุนัขชื่อแม็กกี้
เลี้ยงแมวเลี้ยงแมว
แม็กกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางวาง
ล่วงอีกแล้ว
ได้ ไปแล้วคันนี้เขาไวกว่าครับ
อันนี้แม็กกี้จริงๆเหรอ
และคนที่เลี้ยงสุนัขชื่อแม็กกี้ คือพี่พี
ใช่ ใช่แต่ก็ว่าอันนี้ก็เห็นคนบอกอันนี้
อ่ะเพราะฉะนั้นของคุณสิ่งที่คุณแทนที่จะได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดวงผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมปล่อยหลวงพ่อ ดวงผมดีครับ
เฮ้ยคุณชนะนี่คุณปล่อยใช่ไหม
ครับหลวงปู่ทิมที่ผมห้อยไว้ครับ
อ่ะถ้าใครอยากได้
มาเล่นเกมเนี่ยผมไม่เคยชนะเลย
แล้วนี่เป็นยังไงบ้าง
สนใจทักมานะครับพี่
อ่ะเรามาดูครับว่าเตจะได้กินอะไร
อันที่เขาทำล่วงทำหลุดอันล่วงอีกรอบนะ เขาทำล่วงทำหลุดอยู่เนี่ย
อ่ะวางเลยครับ เปิดให้ดูครับว่าเขาจะต้องกิน
เปิดแบบนี้ก็ได้พี่เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แล้ว
อะไรอ่ะ
เปิดนี้ก็ได้
โอ้โห
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ตกใจทีตกใจทีตกใจที
ต้องกินจริงๆเหรอ
เหมือนเหมือนแกล้งฝรั่งยังไงไม่รู้แหมก็ปีเยอะนะสิ่งที่คุณต้องกินนะครับคือ สาคูไส้หมูครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเป็นสาคูไส้หมูไงฮะ
สาคูหวาน
เรามีสาคูข้าวโพดแบบนี้ และมีไส้หมูเย็นๆไขมันขึ้นเลยทีเดียว นะฮะกินให้กินไส้หมูก่อนแล้วตามด้วยสาคูอ่ะเรามาดูกันครับว่าคุณเตจะกินอย่างไร
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไหวเตได้
แป๊บนึงแล้วมามาแอบอยู่หลังจะให้กินแทนเหรอ
เชฟเชฟเชฟทำหน่อยเชฟ
เชฟ
เชฟเชฟผมปรุงเองดีกว่า
ไม่แต่ว่าเตเป็นน้องน้องรักเลยไม่แกล้งไม่แกล้งอยู่แล้ว
ผมผมกินไส้ไม่
ไส้หมูกินเป็นไหม
เตเตถ้ากินไม่ไหวนะมีเปลี่ยนเกมได้นะพี่คุยกับทีมงานแล้ว
ยังไงยังไง
ดมปากพี่ทิ้ง
รีบซัดเลย
เอามีมี
ไส้หมูแล้วสาคู
สาคูสา
สาคูด้วยสาคูด้วย
เขาไม่กินใช่ไหมปกติไม่กินไส้ใช่ไหม
ไม่กินไม่กินเอาออกมาเอาเอาไส้ออกมาก่อนดิ
ไม่ใช่ อ่ะ ตอนนี้ทีมคุณชาชาตินะครับนำไปก่อนเลยยี่สิบสี่ต่อสิบสอง เดี๋ยวเรากลับมาสู่กันต่อนะกับเกมที่เตรียมไว้ว่าให้นะฮะหนังพันผสมสักครู่เดียว ในโรงในโรง
ที่มันลงไป
เร็วเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
ลงในจระเข้
เออที่ลง
โคตรไอ้เข้
เร็วเร็ว
ลัดดาแลนด์กับเล็กพาสิทธิ์จระเข้
ไม่ใช่
จระเข้อะ
แล้วเรื่องไหนมีจระเข้ เรื่องไหนอีเลียมซิ่ง
ชาวสู้กับสัตว์ป่า
ไม่ใช่
ป่าเขามีงู
ไม่ขี่ควายนั่นแหละเออเป็นเออนั่นแหละ ไอ้แต่มีจระเข้
กดแล้วครับเฟิร์นกดก่อน
ก็ซิล่าปะทะคิงคอง
อ่ะ
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้ไอ้ตัว
แฟนฉันแฟนฉัน